สามแดงยูไนเต็ดช้างศึกแน่นอนครับ ในฟุตบอลออมสินลีกเนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพครับนัดที่2 CK Stadium ครับวันที่ 13 กุมภาพันธ์
สนาม CK Stadium ครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ การแข่งขันฟุตบอล ออมสินลีกเนชั่นแนลแชมเปี้ยนชิพนะครับไทยลีก 3 นี่แหละฮะในรอบแชมเปี้ยนลีกครับ นัดที่ 2 วันนี้ปลวกแดงครับจังหวะนี้เอาโหแล้วก็เป็นอนุรักษ์ยืนหารอนุรักษ์ยืนหารมาดูก็ล็อกหนึ่งจังหวะแล้วยังไม่ให้ยังไม่จ่ายแล้วก็ลูกนี้เอาล้มไปฮะ ล้มง่ายไปฮะเลี้ยงตัดบอลเข้ามาจูลี่จ่ายเข้ามาตรงกลางอาบูบาก้าอาบูบาก้าเข้าบอลแล้วจังหวะนี้จ่ายไปแล้วทำชิ่งกันอยู่มาที่อาบูบาก้าแล้วยิงจังหวะนี้แล้วก็โอ้โหฮะ จูลี่ครับ เมธ ที่อูต้าแล้วก็อนุสรณ์ศรีชาหลวงยิงจังหวะนี้แล้วก็โอ้ไปชนเสาฮะเป็นชนคานครับวันนี้หลวงอนุสรณ์ยังไม่ให้อนุสรณ์ต้องติดที่ ณัฐวุฒิสายและเอาอานนท์ยังคำสอนเข้าไปจังหวะนี้อนุสรณ์แล้วก็ยิงจังหวะนี้โอ้โห ฉลับฮะ ไปฉลับฮะลูกนี้ ต้องชมอานนท์นะขาไปนะฮะสลับจูดี้โยนเข้ามาติดแล้วครับเอาแล้วไปเข้าเท้าทางหน้าเมืองเลยยูไนเต็ดครับทำไม่ดีฮะอภิรัตน์ครับ โอ้โหหมดเวลาครึ่งแรกเลยนะครับ0-0ครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก ในครึ่งเวลาหลังนะครับ
ปัดมาเข้าเท้าอย่างอนุสรณ์หรือก็อนุรักษ์นี่มาดูยิงจังหวะนี้ไปแฉลบกำแพงแล้วบรรหารกาลินเอาชนแล้วก็ยิงเป็นประตูแล้วฮะโอ้โห อนุรักษ์ยืนหารซ้ำลูกปัดของทาง บรรหารกาลินครับปัดไม่พ้นนะปัดไม่พ้นคานครับ
โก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  สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ด ทำประตูขึ้นนำ1-0โดยผู้เล่นหมายเลข 9 อนุรักษ์ลื่นหาร
อนันตชัยผูดำครับอนันตชัยลองยิงไหมอนันตชัยยังไม่ให้จ่ายไปที่ปรินปทุมเมธเท้าซ้ายมาอยู่ที่อนันตชัยยกจังหวะนี้แล้วก็เป็นประตูอย่างสวยงามอนันตชัยปูดำอนันตชัยปูดำยิงแล้ว อนันตชัยปูดำครับ โอ้โหแต่ว่าเจ้าตัวถอดเสื้อ
สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดทำประตูที่2ขึ้นนำ2-0โดย
กามาล่าฮะยังอยู่ฮะ ลองส่องจังหวะนี้แล้วก็เป็นประตูอย่างสวยงามสุดยอดของเกมในวันนี้ที่อูต้าฮะทำประตูที่3ให้ปลวกแดงขึ้นนำ3-0ครับที่อูต้าครับเขาทำได้ครับ
Go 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 go!
เอาจ่ายบอลพลาดแล้วลูกนี้ชิวูต้าแล้วก็มีกามาล่าครับจ่ายสอดเข้าไปจังหวะนี้กามาล่าทำยังไงกามาล่าเลี้ยวไปแล้วก็ยิงเป็นประตูที่4ประตูที่4กามาล่าลงไปแล้วนะฮะนี่ฮะ
Go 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 go! สโมสรปลวกแดงยูไนเต็ดทำประตูที่4ขึ้นนำ4-0โดยผู้เล่นหมายเลข 23 กามาล่า
WHA นะครับ SCB เครื่องดื่มตาช้าง QTC Honda